นี่เรากำลังลงไปตรงสะพานนะคะ สะพานซูตองเป้ค่ะ องศารถด้วยลูก
น้องส้มคันค่ะ
นี่อ่ะ ไปกับฤาษีกัน ทุครับ ทุครับเลย โอเค ไปขึ้นสะพานกัน อ่ะ ขึ้นเลยลูก
เราตามขึ้นมาด้วยนะ
ใช่ แม่โอตามไปเลย
เอาสะพานไม้กันเหรอ
ใช่ เดินระวังระวังนะลูก
ทำไมอ่ะ ทำไมเออโดด
นู่น เป็นสะพานไม้ที่ชาวบ้านสร้างขึ้นนะคะ
นั่นมันอะไร
ที่จริงถ้ามีทุ่งนาจะสวยมากเลย
อะไรบินอยู่น่ะ
นี่เขากำลังทำกล้า ทำกล้าต้นข้าวอยู่
เล นั่นอะไรบินอยู่เมื่อกี้
แมลงตัวเล็กๆนู่นนะคะ
ไม่ใช่
สะพาน
ไม่ใช่ทำไมถึงมันใหญ่นิดนึงอ่ะ
ไปเดินไปสะพานทอดยาวไปถึงวัดนะคะ
ไม่ใช่เหมือนน้องสายเห็นอะไรบินอยู่อันใหญ่ๆมันมันจะมีเสียงเลยเสียงดังวูวูเนี่ย มีโดรนอยู่แถวๆนี้เปล่า
นั่นนะคะ ให้ให้องศาไปเช่าร่มมานะคะ แดดมันร้อนค่ะวันนี้ องศาได้ร่มสีอะไรมาได้ องศาไปเลือกร่มสีเขียวมาค่ะทุกคน
บอกเอา บอกเอาสีแดงองศาได้เขียวปัดมาเลย
<laughs> องศาชอบสีนี้อ่ะลูก
ไม่ใช่มันไม่มีสีแดง
มันไม่มีสีแดงอ่ะ
เอ อ
เออ
นี่ เราเดินจาก ทางขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ จนถึงสุดปลายทางสะพานอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ร้อนมากค่ะทุกคนแดดแรงมากค่ะ ต้องให้องศาถือร่มนะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ เมื่อเช้ายังหนาวๆอยู่เลย ตอนนี้ร้อนแล้ว
แม่โอมาดูเร็วน้ำใสมาก
นี่ถึงสะพานแล้วนะคะ นี่
ไม่ให้พักก็ไม่ให้พัก
ค่ะข้างบนนั้นจะเป็นวัดนะคะ วัดชื่อวัดอะไรนะพ่อเลย
ชื่อวัดเหรอ
นี่เป็นทางขึ้นไปวัดด้านบนนะครับ ขึ้นไปนู่นบันไดนู่นแล้วก็ขึ้นไปวัดนู่นข้างบนนะครับ ส่วนข้างหน้านี่เป็นร้านกาแฟนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆ
เป็น
สะพานนี้ยาวนู่นนะครับ ที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ องศาเดินกลับไปแล้วนะครับ